แล้วไม่หน่อยนี่ฮะ
โอ้
ฟาดเบิ่ง โอ้โห ดูครับทุกคน
โอ
เบิ่ง้วิธีการรีดความอร่อย ความอร่อยที่จริงมันต้องอยู่ติดสากครับ ดีแล้วแต่เพื่อนบอก
เขามากระทาด
ฮะ
เขามากระทาดว่ะ
เนี่ยอ๋อฮะ
ทำเข้าเช็ดคุกเลื่อมมึงดู
อ๋อ
อ่า
ไม่เผื่อ
นายมากระทาดว่ะ
อีนายเลย เออ
อ๋อตารถ
ตั้งเลยเหรอนี่
อืม
อ่า เดี๋ยวไปตั้งให้
ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับวันนี้มาเบิ่งเซฟแล่นะครับเฮ็ด
นะ
ลาบอย่างก็ เฮ็ดอย่างเจ้า
ลาบแล้ว ลาบน้ำเย็น
ลาบน้ำเย็น
เออ
ปลาเตอนี่เจ้าปลาเตอ
ปลาอีไทย
ปลาอีไทยเจ้าฟากเองแม่นเหรอเมื่อกี้นี่เนาะนี่เพิ่นฟากเป็นก้อนแล้วครับ
เออ ปลาอี
ลาบแล้วอ่ะติลาบแล้วนี่คือดิบๆบ่สุก
เออ เออ
เฮ็ดเฮ็ดกิน
แล้วก็ไปคั่วก็ได้
อ่ากินถ้าถ้าอย่างนั้นก็ไปคั่วก็ได้เมื่อกี้นี่เพิ่นใส่หมักเพชรลงไปหลายเหรอ
เออโอ้ยหลายอยู่แล้ว
อ๋อ พอแห้ง
โอ้สากที่ดัง
เอาบัดนี้ตามอันนี้มาเบิ่งเซฟแล่นะครับพ่อวิปัต อายุเท่าไหร่ละปีนี้
เจ็ดสิบหก
แปดสิบหก
เออ
เพิ่นยังมีผู้สาวหลายนะครับนี่ผู้สาวมาหาเพิ่นดูคืออย่างนี้เด้อ
เออมาคุมมือ
มาคู่มือตีสาวแต่ก็
เออ
ซื้อแต่ก็ผู้สาวเจ้า
เจ้าเลยบ่จักที่เขาแล้วบอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย หลายคนมันจำมาได้นะครับต้องขออภัย
หาว่า
อันนี้ก็ตำไปเรื่อยๆอ่ะเจ้าบปวดเมื่อยเนี่ยหรอ
โอ้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเนาะ เจ้ามีเคล็ดลับเถอะ
เออ เคล็ดลับเหรอ
เออ
เคล็ดลับเนี่ยอะไร มี
กินพุดกินเด็กเหรอ
มีเคล็ดลับอีกที
เออ
บ่แม่นมีลึกลับ
ไม่มีลึกลับเคล็ดลับนี่คือกินเด็กก่อนละ
มีมีเคล็ดลับ โอ้
กินเด็กแล้วเอามาตารู้จังเหรอ
ได้เลยเด้อ
<laughs> เคล็ดลับของสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่เจ้ากินเถอะ กินยาดองกินอย่างนี้บ่มีหรอ
ยาดองก็มีอยู่หั่นแหล้วดองเสือสิบเอ็ดตัว
ยาดองก็มี เดี๋ยวยองเสือสิบเอ็ดตัว
เออดองเหล้าดองสุราขาว
อ่า อ๋อมันเลยยังแข็งแรงอยู่ไหมเนาะแม่นเพื่อเอาแนวมาห้อยใส่แขนนี่ เจ้าเหรอเอามาจากกันเลย
โอ้ย อันนี้ก็ยาคูนั่นเนาะเอามาเฮือน
อ๋อเขามาอันนั้นเขามา
เออ เออ
อันแผ่เงินเลยเอาให้
เออ
เออทำบุญแล้วเขาเรามาผูกให้ อันนี้เจ้าตำเตือนแล้วนี่ฮะ
ทำลาบเหนือ
ตำลาบ
เออ
ตำเนื้อปลาเมื่อกี้นี่ที่มันฟักละเอียดนะครับเพื่อเอาแต่ปลาหัวมันเนี่ยเอาไปต้มเหรอ
หัวมันก็ต้ม
แล้วเจ้า หม้อมาใกล้ๆเนี่ย
น้ำมันก็ลอก
ฮะหนังกระลอกเหรอหนังกระลอกต้มนี่เนาะหัวปลา
เออลอกแล้ว
อ๋อ
เออ
ลดเนื้อมาลดเอาออกแล้วเรามาฟักใส่นี้หนังกันลอกออก
เออ น่ากะโลก
อ่านะครับมื้อนี้พามาเบิ่งเซฟแร่นี่ครับมันเป็นเซฟ แต่ก่อนเนาะแต่โอ้เพิ่นมักที่สุดก็คือ
รถ
ลาบแหลวเหรอลาบเอียนเหรอ
แต่เก่าก็ ลาบแนวนี่แหละ
เอียนเด้ซะ
ว่าเอียนก็แห้งมักแล้วแต่ว่าบ่มี
อ๋อ มันทำบ่มีติ
อืม
อันนี้ก็เลยมักลาบแหลวเนาะมัก
เออ
ก่อนที่สุด ตามไปฮอดตอนเลยนี่ฮะ
ว่าใส่น้ำเลยนี่ถ้ามันเย็นแล้ว
เอาซะ
ตำข้าน้ำได้เนี่ย
น้ำเย็นเราใส่เลย น้อยติ เย็นแล้วเทใส่เท่าละน้อยแล้วก็แล้วก็ตำไปเรื่อยๆอ๋อเฮ้ย
เออ บ่ได้ตำแล้ว
เครื่องปรุงมันมีแต่ก็นี่
คนแล้วบัดนี้
มีผงนัวนะครับแป้งนัว
ผงนัวเพียงผงนัว
มีข้าวคั่วนะครับ
ข้าวคั่วนะ
มี
ผักหอมผักหอม
อ่า หอมป้อมเอ้ย หอมบัวเสื้อนี่เหรอ
หอมบัวหอม
บักหอม หอมบัวอย่างเดียว กับอัน
หอมหอมห่อนั่นนะ
อันนี้เด้สะ
นะ
ใบมะกรูดหอมบ่เนี่ย
ใบมะกรูด
อืมมีใบมะกรูดพร้อมมันซอยเรียบร้อย นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นเอ็ดแนวกินปันลูก หลานเพ้อเพิ่นกิน
เออ
บ่ได้ปรุงเหรอคือให้มันฟูสุดท้ายบุจังปรุงเหรอ
โอ้ยปรุงน้ำกันโลดเลยพร้อมกันเออ
ปรุงไปนำกันเลยเหรอ ใส่ตัวอีกบ่นี่
ใส่น้ำนี่แหละ
ใส่น้ำไปเรื่อยๆเหรอ
เออ
ข้าวคั่วได้ใส่ตอนเหรอ
ยังยังยัง
อ๋อใส่น้ำไปอีกครับรอบสามขนาดนี้ ปลาบอกกี่ตัวเนาะ สองสี่หก
โอ้ยปลาหกเจ็ดตัวนึงบ่
แปด เก้าตัว ปลาเก้าตัว
บ่ฮอดสาหกเจ็ดตัวนี่
เก้าตัว เป็นคนฟัง บอกฮอดซาวว่าสันบอกว่าปลาเก้าตัว
ไอ้บ่ฮอดเหรอโธ่
เก้าตัวอย่างว่านะ เอ้ยเนาะ นี่ เนื้อปลา คักเนาะ ปลานี่ไปเอาน้ำใส่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ เอ๊ะให้น้ำมันเข้ากับเนื้อเข้าหนังโดยการ อันนั้นถ้าเราปั่นได้สับพุ้ย ใช้เครื่องปั่นมันสิเป็นอย่าง
ไอ้ ก็เลยเด้อบ่ได้ปัด
อ๋อ
ก็สิเป็นนั่นแหละ
เอาน้ำเทใส่กับปั่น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 เลยให้ง่ายเลยเนาะ
คันคัน เออคันมันมีฮะ
อ๋อมันมีเครื่องปั่นฮะติ
เนี่ยคักแล้ว
ยังคากอะไรให้เข้ากันนี่แหละที่
อืม
อันนี้ก็ยอกยอกยอกไปเลยนี่เนาะเจ้ามักยอกเนาะ
เออ
อืม พูดอะ เอาใส่เยอะน้ำฮะ
ยังยัง
ให้มันแค้นกันเนาะ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนเอสไปเรื่อยๆเนาะเจ้าร้องเพลงให้ฟังแล้วแม่ร้องเพลงอะไรนี้อย่างก็ได้
เพลงนะจำไม่ได้แล้ว
เอาร้องร้องร้อง ฮะ
ไม่ได้
จำได้เหรอเพลงเจ้าก็ฟังอยู่มาแต่เทื่อก็คือเห็นเจ้าฟังวิทยุ
น่าจะแนวทำมนต์โจรไล่ไก่
เออเอาร้องก่อนฟังฟังหน่อยจะก่อนก่อนเดี๋ยวระหว่างอันนี้เร็ว
แนวทำมนต์โจรไล่ไก่ไปทางไหนไปทางโน้นทางโน้น
<laughs>
คุณนิวัฒน์ดอกสอน
อ่าจบละ
ไม่แต่จบแล้ว
บอยบ่แม่นดอกเอายาวๆกว่านี้เลยแม่ นะจ้านะ
ไม่ได้หวะ
มา
ได้มันรีมันรีเลย
เอาไปแล้ว
เอาเมื่อน่ะไฟดับกว่าตีสองคนนอน
ยอกไปเรื่อยๆนะใส่น้ำอีกเหรอ
พักผ่อนแล้ว
ใส่น้ำอีก
ใส่มันจะใส่คำไม่ใส่ยังไง
ใส่ข้าวไหม้ อ่าตอนนี้ก็ใส่ข้าวไหม้ลงไป พอหรือว่าใส่
อ๋อ
ใส่จักเทื่อนี่ข้าวไหม้นี่ใส่เทื่อเดียวนี่เบิร์ดเหรอ
เธอเดียวรู้
ใส่เทื่อเดียวเลยพอ
อืม
แล้วก็คนไปอีกเหรอใส่น้ำอีกเหรอ
ก็
ฮะ
ก็มา
ไฟกับช่วยกันอยู่กันเลย
แล้วค่อยใส่เนาะ
ไฟเจ้าของ
เอา
ใส่ผักหอมเอาเนี่ยเหรอ
ใส่หอมมัน
เอาลงไป
ใส่หอมลงไป
อ่า
ตอนเช้า
อืม
จะให้กับพี่เรื่องผมก็ได้ได้รายได้ เมื่อไปขายเลย ไปก็ได้เพราะว่าก็ต้องขับรถไปที่เดียวมันต้องได้ขี่
อืม
อีกอย่างหนึ่ง
เอาผักลงไปครบ
จะได้
ผงชูรสได้ใส่ใส่เหรอ เนอะ
นะ
ใส่เหรอ
ใส่เอา เอาลง
ใส่ซ้ำไหน
เอาเอาลง
พอ
เออเอา หัวสิปูก
เออหัวสิบโปก
มันบางไปหลายเลย
<laughs> ฮะ
มันบางไปหลายเลย
อ๋อใส่หลายเหรอเจ้า
ไว้มัน
มันแม่นอยู่แม่นมันผงชูรสอยู่สมัยก่อนบ่มีผงชูรสเขาก็ยังหัวล้าน
เขาว่ากินผงชูรส
แม่นเหรอ โอ้ยคนเฒ่าสมัยก่อนบ่ได้กินก็ยังหัวล้าน
เจ้าว่าเนี่ย
<laughs> อืมเอาน้ำใส่ได้แล้วนะเอายาสิเทให้นี่
ใส่อีกอ่ะเอาลงลงมาหัน
เอาหวาน
ตรงมาหำยาหำคาก็ยังป่ง
อืม
ว่าหำหัวล้านสามปีก็บ่ป่ง
แม่นแต่ก็
คนตรงมาหำยาหำคาก็ยังป่งว่า
อ๋อ
เราว่าหำหัวล้านสามปีก็บ่ป่ง
บัดยามหัวละหบัดหำหัวล้านสามปีก็บ่โป้ง อ๋อ หมดซะ
ฝนตกมาหำยาหำคาก็ยังป่ง
อืม
หำหัวล้านสามปีก็บ่ป่ง
นะ ไปเรื่อยๆจะกดใส่น้ำเหรอ จับเลยไหม
ไม่กินนะ
ซิมเบิ้งเลยไหม
ว่านี่อะไรนะ
เป็นจังไหน
หมดแล้วเค้กห้าสิบบาทป้าใส่น้ำจิ้มอยู่แล้ว
อือหือ
เนาะเพราะว่า
เป็นจังไหนเว้ย
กินนะเพราะว่าอันบ่ใส่น้ำจิ้มก็แซ่บ
ได้เหรอฮะ
คักอยู่ คักอยู่ว่ะ
คักดีเหรอ
อืม
แค่นพอดีเหรอหรือว่าน้ำใส่เอาใส่อีกเบิดเลยเนาะ
ว่าเบิ่ง
เอา
ใส่ไม่ดอก
บ่ใส่เบิดเหรอ
พอละ
ทำนี้ก็พอแล้วติ
เอาละพอละ
พอแล้วมันพอดีแซ่บแล้วติ
โอ้มันหลายคนเห็นละ
ฮะ หลายพวกอะไรนี่เหรอ
เออ
กินจักคนนี่โคกนี่
สองสามคนนี้แหละ
สองสามคนเบิดเหรอ
เต็มค่ะ
ไปแบ่งไปให้เขาไป
อ๋อ เอาเตอร์กินกับบัดนี้
อะไรก็
กินกับกินตับนี่หมักหมักหมักอันนั้นเหรอ หมักแตงเหรอหรือว่าเตอ
จักแนวกัดจักเขาได้ยัง
อืม
มักแตงแล้ว
อืม พอดีไหมหนอนี่อันนี้รสชาตินี่เหรอ
อืมพอดีแล้ววะ
อ่า
คักอยู่ลับเหรอ
อืมคักเนาะปานเฮ็ดเอาเนาะ สุดยอดแล้วสุดยอดในเซฟแร่นี่แหละ
ที่บุรกะขั้วแล้ว
ลูกสาวเพิ่นบ่ได้มีโอกาสได้กินฝีมือเพิ่นจักเทื่อได้ไหมหนออุ้ยปานฮะ
อืม
ฮะ
บ่
บ่ได้ไปส่งบ่ได้นั้นหรอ
บ่แล้วมันมามาเอาแต่เวียนพุ่นล่ะคุณมึง
เมาเตอแต่เวน
เอาเนื้อเขาเนี่ย
ปลาทูปลาทีหั่นแหละ
ปลาทูปลามุนา
โอ้ยมีแต่ไข่แมวปลาทูนะ
เทื่อกับปิ้งไก่ปิ้งอันนี้
คนบ่ได้กินดอกลาบเหลวแซ่บๆนี่ก็บ่ได้กินนี่
บ่แล้ว
ได้กินแต่ต้มมาม่าค่อยเอาไปให้นี่
อืม
โคตรเนาะ
บ่ได้กินดอก มันอยู่ในเฮาเขาเฮ็ดให้กิน
อ๋อถ้ามาอยู่ในเจ้าเจ้าเองได้กินแต่ถ้าไปอยู่พุทธเราบ่ได้กินแม่นหรอ
เออ บ่เฮ็ดแล้วมันไม่บ่เป็น
มันบ่ได้เอ็ดเพิ่นได้บ่เป็น
อืม
เพิ่นได้เป็นแต่ต้มมาม่าอะไรเนาะแกงมาม่าครับ
ต้มมาม่าแกงหน่อไม้
แกงอันนั้นแกงอันนี้อะไรนะติ
แกงหน่อไม้แกงเห็ด
เออ
ไม่เอ็ดอยู่
เจ้าก็เคยกินฝีมือเพิ่นเหรอ
อืม
อ๋อ
เออ
เพิ่นก็แกงแซ่บอยู่
ก็แซ่บอยู่ไปแต่กินอยู่บ่เจอเนาะ
อ๋อ แต่ตอนไปอยู่พุ่นเราบ่ได้แกงเลยติ
อืม
อืมอืม แล้วไม่หน่อยนี่ฮะ
โอ้
ฟาดมึง โอ้โห ดูครับทุกคน
โอ
เบิ่ง้วิธีการรีดความอร่อย ความอร่อยที่จริงมันต้องอยู่ติดซากครับ ดีแล้วแต่เพื่อนบอก
เอามากระทาด
ฮะ
เอามากระทาดว่ะ
เนี่ยอ๋อเอา
ทำเข้าเช็ดคุกเลื่อมมึงเบิ่ง
อ๋อ
อ่า
ไม่เผื่อ
นายมากระทาดว่ะ
อีนายเลย เบิ่ง
อ๋อตารถ
ตั้งเลยเหรอนี่
อืม
อ่า เดี๋ยวไปตั้งให้ อื้อหือ แต่แซ่บอยู่ถ้าไป ไปเอสซุกมันผัดสีเค็มเนาะ ไม่นะ
พอดี
บอกว่าถ้าซุกนะถ้าเอสซุกนะมันสิเป็นก้อนมันสิบ่แซ่บสำนี้เนาะ
อืม
นี่ครับ เดี๋ยวจังนะ
เอาชิมเลยไหม
เอาถือไว้ดู นี่ครับฝีมือเชฟแร่ไม่แต่ก้อนนี้ ไม่อย่างนี้ฮะ
ลาบ ลาบ
ลาบแหลว
ลาบ ลาบน้ำเย็น
ลาบน้ำเย็น
เออ
ลาบปลาเถอะ
ปลาอีไทย
ลาบปลาอีไทยนะครับเบิงโอ้โหสุดยอดฝีมือเชฟแร่
เออ เออ
แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ
เอา โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ
อืมเยี่ยม
ขอบคุณเชฟแร่ที่มาเอส อันอาหารให้เบิ่งมื้อนี้นะครับกิตติมศักดิ์เลย เอาเจริญอาหารเด้อค่อยเมื่อกันเด้อ
เออ
โอเคครับทุกคนไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ บ๊ายบาย
อืมนี่พ่อปัดนี่เอ้ยมันเน็ต กินมื้อแรง
เออ